กดแล้ว
โอเค สวัสดีค่ะเจ๊เกรสกล้วยทอดนะคะ วันนี้นะคะ จะพามาดู น้องแมวนะคะ น้องแมวน่าสงสารมากเลย น้องแมว นี่นะคะ ยังไม่ทันได้เกิดมา ลืมตาดูโลกเลย น่าจะเป็นลูกกอก คลอดออกมาก็ตายเลยนะคะ แล้วก็มีรกพร้อมรกมาด้วยนะ น่าสงสารมาก ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จะเอาน้องไป ฝังไปเผาหรือว่าจะทำยังไงดี ผู้รู้ช่วย บอกด้วยนะคะ ช่วยบอกนิดนึงนะคะ ว่าจะเอาไปทำไง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ เจอข่าวน้องแมวที่ ถ้าเพื่อนๆได้ดูข่าวนะคะ น้องแมวสองหัวที่เขา เกิดมานะคะ เขาเกิดมาวันที่17แล้วเขาเสียชีวิตวันที่20นะคะ ส่วน น้องแมวตัวนี้นะคะ เกิดวันที่20แต่บ้านเลขที่ ของเจเกต171นะคะ /12 เผื่อเพื่อนๆอยากจะเอามีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็ เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ นี่ค่ะ น่าสงสารน้องมากเลย อยากจะถามเพื่อนๆว่าเราควรทำยังไงดี เราเอาน้องไปฝังไปเผาหรือว่าจะทำไงดีเนาะ อยากจะ สอบถามเพื่อนๆนิดนึง น่าสงสารมากเลย ค่ะ ก็ยังไงเผื่อแบบว่า <laughs> ก็ สำหรับพวกเราเนาะชอบมีโชคมีลาภก็อยากจะ นี่แหละ อยากจะเอามาเป็นเผื่อแบบใคร ชอบแนวทางตอนนี้ก็คือแบบ เอาไป เป็นแนวทางได้นะคะ น้องเกิดวันที่20นะคะ ก็เกิดมาไม่ทันได้ลืมตาดูโลกนะคะ ก็เสียชีวิตเลยนะคะ บ้านเลขที่เจเกตก็171นะคะ /12 เฮงๆรวยๆกันนะคะ ทุกคน